เชิญน้องแตงอ่อน
จ้า
ตอนนี้ก็อยู่ที่ชั้นใต้ดินนั่นเลยพี่น้องเอ๋อพาน้องสาวล่าน้องสาวลาวแตงอ่อนน้องคนหลายหลายเด้
อ่าคนหลายวันเสาร์ไหม
ป๊า ดโถ
เฮ้ยนักท่องเที่ยวดูแบบกระเป๋ากระเป๋าแบบแบกสุดยอดเลยเนาะหนักมากเลยนะนั่นน่ะ
โถโถ คือนักนักท่องเที่ยวนะจะรู้นะว่าสถานที่ไหนไปไหนนะ
โอ้
แกจะรู้หมดเลย
อ้ายดูดิ
ป๊า
มันมาทางไหนเนี่ย
ด ฮะ
เฮ้ยจริงเอาเอาจริงๆนะเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนี้ปกติไม่เห็นเยอะขนาดนี้เนี่ย
โอ้โหแสดงว่าวันนี้ไม่ปกติพี่น้องเอ๋ยป๊าดโถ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 นี่คือความเป็นระเบียบตอนนี้เข้าเข้าแถวสร้างวินัย นี่คนหลายคักพี่น้องเอ๋ยแตงอ่อนเป็นไหนๆคนหลายวะ
โอ้ทำไมคนหลายขนาดนี้อ่ะ
นี่ตอนนี้บาโบกับแตงอ่อนอยู่ที่ชั้นใต้ดินพี่น้องเอ๋ยนี่คือด้านบนจะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะชั้นบนดินแล้วก็ลงมาอีกชั้นหนึ่งอันนี้ชั้นที่สามนะแตงอ่อนนะอันนี้คือชั้นที่สามนะ
ลงไปในชั้นที่สี่
ชั้นที่สี่
เยอะมากเลยเนาะ
สี่ชั้นพี่น้องเอ๋ยนะขนาดใต้ดินยังมีสี่ชั้นนะนอกจากใต้ดินมีสี่ชั้นแล้วถนนลอยฟ้าก็มีอีกสามชั้นสี่ชั้นเพื่อแตงอ่อน
ใช่สุดยอดมาก
มานี้ยังมานี้อาจสิพาน้องเบิ่งนี่เบิ่งพื้นเบิ่งพื้นน้องเห็นอีหยังบ่
สะอาดมากเลยเนาะสะอาดมากเลยแบบพื้นอะทั้งที่แบบเห็นคนแบบเดินตั้งเยอะแยะมากมายทำแต่ทำไมถึงบ่มีเศษแบบเขาเรียกอะไรนะเศษขยะเศษอีหยังเลยอะบ่เห็นเลยมองไปทางไหนก็แบบสะอาดรอบตาดูกระจกก็แบบใสกิ๊บเออความสะอาดนี่สุดยอดเลยเนาะของเมืองไทย
พี่น้องเอ๋ยสาวลาวเพิ่นก็แปลกใจเนาะว่าเป็นหยังคือจังสะอาดแท้สะอาดแท้ความมีระเบียบและความเอาใจใส่ของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่
ถังขยะมีบ่
บ่เห็นอะแทบจะบ่ค่อยเห็นเลยอะเออไม่เห็นถังขยะแต่ทำไมแบบทุกคนแบบว่าแต่ทำไมตรงนี้แบบว่ามันคือบ่มีขยะแล้วก็แบบสะอาดมากๆเลยตรงพื้นเนี่ยเนาะเขาเจ้าช่วยกันรักษามากเลยเนาะช่วยกันรักษา
ย้อนความมีระเบียบวินัยและจิตสำนึกของคนไทยเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะรักษาความสะอาดซอยกันฟังนั่นฟังนั่นฟังนั่นจะไปซื้อตั๋วเด้อเดี๋ยวอาสิท่าเด้อมาอาสิถือให้มา
อ่าขอบคุณค่ะ
ไปสนามชัยเด้ออืมคือเก่งแท้เบิ่งเบิ่งน้องมันซื้อตั๋วบนตู้เบิ่งนะตั๋วอัจฉริยะอ้าย
สนามไซ
อ้ายก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเดะเพิ่นซื้อจั่งใดแม่น
จริงเหรอ มาอายุมาเมืองไทยยี่สิบกว่าปีนี่นะ
บ่รู้บ่เก่ง
เนี่ยมันต้องกดแบบนี้อันนี้ก็คือเขาจะไปสนามไซใช่ไหมเขาก็กดตรงนี้เขาเลือกสนามว่าเขาจะไปใส่เขาก็เลือกสนามไซเขาก็กดตรงนี้
กดตรงนู้นไม่ใช่ตรงนี้
กดตรงนี้ กดตรงนี้อ่าแล้วก็เรามีเงินสดใช่ปะมันจะมีเนี่ยเขาก็สอดเข้าไป
เอาแล้วเพิ่นจะทอนบ่ล่ะ
ทอนสิให้รอดูนะ
สาวลาวเพิ่นโชว์พี่น้องเอ๋ยนะฮะโชว์ซื้อตั๋วนะฮะ เอ็ม อาร์ ที ด้วยตู้เนาะพี่น้องเนาะตู้อัจฉริยะ
นี่เห็นไหมมันจะนี่ตั๋วมันจะลงมาแล้วก็ช่องนี้มันจะเป็นเงินเงินทอนแต่ว่ามันจะเป็นเหรียญนะนี่เห็นไหมแต่มันจะลงมาอีกเนี่ย
อืม โอ้พี่น้องเอ๋ย
เนี่ยโดยที่เราแบบไม่ต้องไปรอคิวเข้าไปในนี้เราสามารถแบบซื้อตรงนี้ได้เลยเห็นไหม
อัจฉริยะเด้อพี่น้องเอ๋ย
เร็วไหม
อ่าบ่าวโบเองก็บ่เคยจักเทื่อเด้บ่เคยเห็นนะฮะความอัจฉริยะนี่แหละประเทศไทย
นะ เนี่ยมันจะทอนมาให้เอา
โอ้โหไป
เนี่ยปะไปไหน
เดินทางต่อ
เนี่ยเราสามารถทอนตรงนี้ได้เลย
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปชั้นชานชาลาใต้ดินเด้อพี่น้องเนี่ยฮะเบิ่งความสะอาดของสถานที่ของอ่า เอ็ม อาร์ ที เมืองไทยเด้อพี่น้องโอ้โหคนหลายหลาย
เนี่ยซึ่งซึ่งตัวหนูอะมีมีบัตรแบบนี้หนูสมัครไว้
ไหนบัตรแบบไหน
เฮ้ยเอานี่ไงหนูมีบัตรแบบนี้หนูสมัครไว้เอ่อแบบว่าโดยที่แบบว่าเราบ่ต้องไปรอคิวแบบเวลาคนเยอะๆใช่ไหมเราบ่ต้องรอคิวเราแตะเข้าไปได้เลยคือเงินมันหมดแล้วก็เราสามารถเติมเข้าไปได้เลย
อ๋อ โอเค
<laughs> โอเค
นี่มึงนี่แหละคนหลายหลายเลยเนาะป๊าดคนหลายหลายแต่สิ่งหนึ่งที่อ้ายประทับใจก็คือความสะอาดเนี่ยมองไปทางด้านซ้ายทางด้านขวาก็สะอาดเอาเดี๋ยวลองลงไปด้านล่างเบิ่งดูว่าจะสะอาดขนาดไหนนี่คือชั้นใต้ดินชั้นที่สี่
ว้าว
สาวลาวเพิ่นบอกว่า <laughs> ประทับใจแล้วก็ชื่นชมเนาะพี่น้องเนาะความมีระเบียบและความเอาใจใส่ของคนไทย
อืม
นะฮะนี่เลยฝรั่งเห็นว่าเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวสร้างวินัยนี่ไงนี่ไงนี่ไงฝรั่งก็จะบอกเลยนี่เข้าแถวสร้างวินัยเราจะไปตรงไหนอ่ะน้องแตงอ่อนฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ปะ
นี่เราไปฝั่งนี้นี่ไงเรามาตรงนี้ดีกว่ามาดูนี่ดีกว่าน้องแตงอ่อนนี่เลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะบริเวณของสถานีเนาะพี่น้องเนาะชั้นใต้ดินจะสะอาดนะพี่น้องนะสะอาดนะฮะถังขยะแทบจะบ่มีเลยนี่เราจะมาเข้าแถวตรงนี้
เฮ้ยเขาจะบอกที่ยืนด้วยนะตอนนั้นอ่ะ
ฮะ
เนี่ยเขาจะบอกที่ยืนเนี่ย
ไหนอ่ะเขาอ่านว่ายังไง
stand here stand here stand here
ฮะ ไปว่า
แปลว่ายืนที่นี่ <laughs> แต่ไม่แน่ใจว่าสำเนียงออกหรือเปล่า <laughs> ถูกหรือเปล่า
อันนี้คือจะเป็นจุดบอกที่ยืนนะฮะระหว่างรอรถไฟนะฮะถ้าเนี่ยน้องแตงอ่อนนะฮะระหว่างที่เรารอเพิ่นจะบอกว่ารถไฟจะมาจากนาทีนี่
เฮ้ย
ตรงนี้
เนี่ยมาแล้ว
นี่จะบอกว่ามากี่นาที คือหน้าจอจะแสดงเวลาของรถไฟมานะ ว่าเราจะรอกี่นาทีนะ แต่ว่าตอนนี้รถไฟมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขึ้นที่สถานีสนามชัย เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งความสะอาดอีกหม่องนั่นเนาะน้องเนาะ
ตอนนี้ ใช่คนเยอะมาก
โอ้โห พี่น้องเอ๋ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยคนเยอะมากนะท่านผู้ชมเนี่ย
นี่ไอตรงเนี้ยมันจะมีบอกเลยนะว่าให้แบบผู้โดยสารออกมาก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปนี่เนาะสุดยอดมากเลยเนาะ
อ๋อนี่อีกคือความรู้ไปเดี๋ยวเดินทางไปกันเนาะสนามสนามชัย station ไป
ไป
ว้าว พี่น้องเอ๋ยเนี่ยฮะ เนี่ยคนหลายขนาดนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะน่าเชื่อว่าว่าอ่าพื้นที่นะฮะสะอาดเดี๋ยวจะพาน้องสาวขึ้นลิฟต์อยากขึ้นลิฟต์ไหมน้องสาวจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
หืมขึ้นลิฟต์
หรือจะไปทางไหนดีหรือจะเดินขึ้นไป
ลิฟต์มันไปได้เหรอ
ไปขึ้นไปไป
มันบอกว่าลิฟต์เฉพาะอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ไปลิฟต์เฉพาะคนพิการ
เออเพราะแต่เลื่อนก็ได้แต่เลื่อนก็สบายแล้ว
เนี่ยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ชาวต่างชาติจะเดินทางไปวัดพระแก้วนะฮะท่านผู้ชมครับรถไฟออกไปแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเบิ่งลานพื้นที่อะไรนะทั้งที่มีผู้คนส้มใส่ก็หลายเด้ป่ะน้องแตงอ่อนน้องสาวหล่า
ไป
เนี่ยไอ้แบบสุดชื่นชมนะสุดปลื้มนะฮะทั้งทั้งที่แบบว่าคนก็มาใส่สถานที่แบบนี้ก็หลายหลายนะฮะแต่ว่าบ่มีขี้เหงื่อ
แม่นบ่มีขี้เหงื่อบ้านเราเนาะบ่มีขยะเออแถมแบบ
บ่มีขยะ <laughs> คือนี่คือสิ่งที่บาโบอยากจะเสนอให้อ่าเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องนะฮะว่าสิเป็นฝั่งลาวหรือว่าเอ่อหมู่เพื่อนบาโบเด้ที่เบิ่งคลิปของบาโบนะเบิ่งเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะเอาไปอ่าเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะความสะอาดและความเป็นระเบียบก็คือสิ่งที่อ่าหลายๆคนนะชื่นชอบนะฮะเมื่อมาเมืองไทยนะฮะได้เห็นความสะอาดความศรีวิไลนะฮะสถานที่ต่างๆแต่ละพื้นที่จะมีให้เห็นเนาะนี่โอ้โห
เจอตรงนี้อีกแล้ว
คือเราผ่านเราก็ต้องเจอตรงนี้อ่ะเพราะว่าเราจะไปวัดพระแก้วแล้วเราจะเห็นไป
หนูจะถ่ายคลิปตรงนี้อะ
เนี่ยคือความสะอาดพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้มีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเอ๋ยชาวไทยและต่างประเทศนี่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 พี่น้องเอ๋ยเนี่ยสงสัยคือกันบ่พี่น้องเพราะว่าพื้นที่แต่ละพื้นที่นะพื้นที่ที่มีผู้คนซุ่มใส่หลายก็จะมีเศษขยะเนาะแต่ว่านี่บ่มีเลยนะถังขยะก็บ่มีนี่ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจกำแพงจำลองเนาะพี่น้องเนาะกำแพงวัดจำลอง เอาเนี่ยให้เรียกอยู่ เนี่ยน้องแตงอ่อน สะอาดบ่
สะอาดมากแล้วซึ่งสถานีตรงนี้ก็ สวยมากๆเลยเนาะ งามแฮงจ้ะ
งามบ่
งามจ้ะ
พี่น้องเอ๋ยนะฮะความสะอาดก็เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาเนาะพี่น้องเนาะถ้าสถานที่สกปรกก็สิเป็นสถานที่ที่ขายหน้าแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยที่บาวโบเห็นเนี่ยเนี่ยพื้นที่สะอาดหลาย จากสถานีสุขุมวิทเนาะบาวโบก็เดินทางมาที่สถานีสนามชัยพาน้องสาวมาเห็นนะฮะแล้วก็โฟกัสไปที่ความสะอาดให้พี่น้องเบิ่งนะฮะ คลิปต่อไปบาวโบกับน้องแตงอ่อนจะพากันเดินทางไปที่วัดพระแก้วท่านผู้ชมท่านใดที่ติดตามคลิปของน้องสาวหลา สาวลาวแตงอ่อนก็เข้าไปสนับสนุนได้ทางช่อง
แตงอ่อนสาวลาวค่ะฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
เอาล่ะพี่น้องก่อนจากนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บาวโบด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของบาวโบเนาะพี่น้องสนับสนุนบาวโบโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะความสะอาดที่ งดงามในสายหูสายตาสำบายดีสวัสดีครับ